สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ NOPK Channel วันนี้ผมคุณโดมคุณบูจะมาเล่น Minecraft กันนะครับผมแต่เป็น Minecraft เอาชีวิตรอด zombie นะครับผมก็จะมีเป้าหมายก็คือว่าเราจะหาหมู่บ้าน NPC แล้วเราก็จะสร้างกำแพงล้อมรอบนะผมเพื่อปกป้องหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ให้ได้นะครับผมเพราะผมก็ไม่รู้ว่า mod นี้ zombie เป็นไงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำเป็น100 วันแต่จะทำเป็น EP EP ไปนะครับผมเตรียมน้ำเตรียมขนมแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับ ข้าวอร่อยพัมกินกินไม่ได้
กูคิดเอง
อดอร่อยเลย อาโธ่ เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้อะไรมาไม่รู้มะพร้าวเฮ้ยมีมะพร้าวด้วย เนี่ยมาจากต้นเนี้ยอ๋อหรือมันอ๋อนี่ไงลูกมะพร้าวบูกูว่ามันจะแบบพอมันโตมันจะผลัก น่าจะผลักแบบออกมามั้ง
นี่คืออะไรวะ เชล
ไม่รู้ว่าบู หอย บูมีขวานมาตัดต้นนี้เลย ตายหมดเลย นี่
จะระเบิดแล้ววะ
ตอนนี้เราหาบ้านกันอยู่นะคุณผู้ชมเฮ้ย บู ลองกด X ดิ
หืม
กด X มันกิ้งได้ เฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ย
ไปเราเลาะข้างนี่เดี๋ยว ข้างน้ำ แต่เราเล่นใหม่ไม่เจอ zombie เลยนะสักตัว
นี่อ่ะ อย่างดิเอาอะไรมาก
หรือว่ามันต้องแบบว่าวันหลังวันหลังๆเหรอ
หมาอะไรก็ตายดิ
อันนี้ผมไม่รู้นะคุณผู้ชมโหลดมาก็เล่นเลย <laughs> ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย <laughs> แล้วเปิดซิงแบบไม่รู้ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
อันนั้นคืออะไรวะซ้ายซ้าย
ไม่รู้มีหมู
มันเป็นกล่องกลม
นี่มีหมู เออว่ะคืออะไรวะ โอ้โคโคนัทไม่อิ่มเลยว่ะ มะพร้าวอ่ะมันให้น้อยมาก
ๆต้นไม้เปล
อ๋อมันก็แค่ต้นไม้เฉยๆบู โหแต่ตรงนี้โล่งมากน่าทำบ้านมากเลยแต่เราจะไปทำที่หมู่บ้านกันคุณผู้ชม ว่าเป้าหมายเราจะสร้างรั้วรอบหมู่บ้าน กัน zombie กับทำบ้าน สวยๆหลังหนึ่ง โอ้ข้างในมันมีแต่ป่าบูป่ามันแบบมันติดกัน เกินเลยอะ ดูดิ ป่ามันติดกันจัดอะ
ป่าสวยนะ แต่ไม่ปลอดภัย
เนี่ย zombie มันอยู่ใต้น้ำนะหรือว่ามันออกมาแค่ตอนกลางคืนวะแบบ mod pack นี้มันออกมาแค่ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ตอนเช้าไม่ออก
น่าจะออกมาช่วงตอนคืนก่อน
เหรอ แต่ตอนนี้มันจะมัน
เหลือมาไม่ดูเลยเลย
แต่ตอนนี้มันจะมืดแล้วนะบู เฮ้ยหมู่บ้านปะ
นั่นดิ
ไม่ใช่ต้นไม้เฉย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เออ
ต้นไม้บูต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรใหญ่ๆอ่ะ
ไหน
อยู่ที่ไหนอ่ะ
นี่อยู่หลังมึงหลังมึงนี่
เนี่ยนั่นไงนั่นอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ยหมู่บ้านหรือหมู่บ้านร้างวะ
ไม่ไงวะ
นี่มาทางนี้บูทางนี้
อะไรล้างล้างล้างอะไรไม่รู้อ่ะไปก่อน
บูขวานมันยังมีแรงเหลือวะ เอาหมูหน่อยดิ
ไม่เหลือแล้ว
เหรอ
มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หรือ
น่าจะได้ ได้อยู่ กินอะไรได้จุด โอ้ยเชี่ยแตก
เอามาบูไป
ได้ได้ได้ไป
บูไปไปเร็วมันมืดแล้ว
โอ้ใหญ่มาก
มันมืดแล้วมาเร็ว มันบู
ใหญ่
โหโคตรใหญ่
เดี๋ยว
เฮ้ยมันเป็นเมล็ดไหมเนี่ยกูแดกรัวๆเลย
ล้าง บ้านล้าง
บ้านร้างใช่ปะเมืองร้างคุณผู้ชมเราเจอเมืองร้างว่ะอันนี้ไม่ใช่เป้าหมายเรานะ เราต้องเป็นแบบ มี NPC อยู่ด้วย ไอ้บูเราเข้าไป zombie มันไม่เป็นร้านเลยวะไอ้บู
อุ้ยจริงเลย
โอ้โหเพื่อนกูไปก่อน <laughs> เออกูไปกับเพื่อนเลยโอ้วิ่งโคตรไว
บอก
วิ่งโคตรไวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวิ่งไวจัดโอ้โห
เดี๋ยว
ทำแพลตฟอร์มก่อนบูทำแพลตฟอร์ม ทำแพลตฟอร์ม
เขียนน่าเกลียดมากเดี๋ยว
เอาแพลตฟอร์ม เฮ้ย นี่แค่ตัวเดียว
นี่ไม่ปลอดภัย
นี่แค่ตัวเดียวแล้วเนี่ย เฮ้ยมาส่องแล้วเฮ้ยเราคิดถูกกับมันเมืองร้างอะบูไอ้เหี้ย เพราะเราไปหาหมู่บ้านแล้วเราค่อยมารู้ดีกว่าไหมตรงนี้
เออ
แต่เราก็รอ
มันมาด้วยวะ
แต่เราต้องรอแบบผ่านตอนคืนนี้ไปไอ้บู
เฮ้ย
ไอ้บู <laughs> พวกกูจะตาย
กดผิดแม่งตัวเอ็กเฉยเลย
ปูมีนี่ไหมอะวาง
ไม่มี
โต๊ะคาไป ทำไอ้เนี่ยบูเตาเผาทำท็อตไหม เตาเผา
เป็นล้านเลย <laughs> ชิบหายแล้ว เอาอันนี้ไปเอาไม้ไป เอาไม้ครึ่งหนึ่ง
กูทำเตาเผาได้ปะไม้กูไม่รู้ว่าตัดพอไหมอะ เอ้ยไอ หินอะ เฮีย
พอปะ
ข้างล่างโคตรเยอะ เยอะ1 2 3 4 5 5ตัวคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังไหมนะ ถ้ามันดังผมขออภัยด้วยเพราะตอนนี้ก็อัดครั้งแรก
เมืองโคตรใหญ่เลย
มันใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิมันเป็นเมืองร้างที่แบบ ใหญ่จัดอะ โอ้ zombie ด้านล่างพึบเลย โหโคตรเยอะอะ แต่มันยังปีนขึ้นมาไม่ได้นะบู ตอนเนี้ย
มันยังโง่อยู่
มันยังโง่อยู่ว่าเราแบบลองแบบไปแทะมันไหมเอา E P อะไรอย่างงี้ <laughs> ลองไปแทะมันนะ
ความคิดเลยกัน
ไม่ลองแบบว่า แบบต่อบล็อกขึ้นอย่างเงี้ยละ ตีมันโดนยังวะ ยัง เฮ้ยผมเสียวคุณผู้ชม เฮ้ยตีโดนแล้ว เฮ้ยมันจะตีกูโดนไปเนี่ย เดี๋ยว ผมเสียวมันตีผมโดนมาแป๊บนึงนะ โอเคฮะมันจะได้ มาโอ้มันมีดาบด้วยบูมันถือดาบ เหล็กปะวะ
ฮะ
น่าจะดาบเหล็ก มันถือดาบเหล็กด้วย
zombie ถือดาบ
เอาอะไร มา
ไม่ครับ
ดิ มาดิ โซโล่ตอนคืน เฮ้ยมันตียากมากเลยนะกูใช้ดาบไม้นะมันตีไม่ตายเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ามันลงไปไหนมันไปไหนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย กูอยู่ด้านล่างเฮ้ยไปมันกระโดดได้เหรอบูทำไมมันเหมือนมันตะไคว่เอากู คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหม
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเอานี่มาเอานี่มา
บู
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้เหล็กมาจากไอเนี่ยกล่องนั้นอ่ะหนึ่งก้อนพอดีเลยเออ
อะ อะไร อ๋อ เออว่ะ กูก็มีบูมาเอาไปทำเอามือไปทำด้วยไป
ไปไป โอเคโอเคเอาให้
มึงทำให้กูเลย เนี่ยมันเนี่ยมัน ตอนมันแบบมันเหมือนมันจะกระโดดตะโกนกระโดดตะครุบได้อ่ะ
โดดได้นะเมื่อกี้กูเห็นโดดอยู่
เรา ใช่กูว่าเราต้องกำแพงทำกำแพงสักประมาณ2ชั้นขึ้นไม่ได้ก็3-4ชั้นขึ้นเลยอะ ถ้าเราเจอหมู่บ้านนะใช่
กำแพงเมืองจีน
โอ้เพิ่งเที่ยงคืนเองมั้งเนี่ย โหเสียงดังมากคุณผู้ชม ถ้ามันเสียงมันดังผมขออภัยด้วยนะ จริงๆ เพราะอันนี้มันก็ผมก็ตั้งเหลือ5แล้วเนี่ย เหมือนที่ผมเปิดดู เสียงดังเหลือ5แล้วมาคือไหนวะ อ๋อเนี่ยเจอแล้ว สิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นมิตร ผมตั้งไว้สักเหลือ30แล้วกันนะ โอเค เผื่อมันดังเกินไปนะคุณผู้ชม เยี่ย zombie โคตรเยอะ
2,000 years later.
ตอนนี้เช้าแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้เช้าแล้วกับ zombie ที่ไม่โดนแดดครับคุณบู <laughs> เอาบูเอาไง
อืม
มันไม่โดนแดดไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว
โอ้
ชิบหายแล้วไง
คือเราต้องรีบหาหมู่บ้านด่วนๆแล้วเนี่ยบอกเลย
เทลรันเนอร์ ต้องหา trail runner ต้องไปไงไงดี
เราแป๊บนึงนะกูกำลังคิดอยู่ ไปเราแบบเข้าไปทางนี้ไหมบูเข้าไปทางนี้ มันดีปะวะ หรือข้างในมันเยอะปะวะ
ดีเหรอ โอ้โหเป็นหมื่นตัวเลย
หรือเราออกทางนี้บูหรือเราออกไปทางนี้ เราวิ่งไปเลย
เออ
เอาเนอะกูกินข้าวก่อน
วิ่งไปเลยมันวิ่งเร็ววะ
กูว่าก็อาจจะมั้งไม่รู้ <laughs>
อี พวกนั้นมันเกลียด
เราจะค่อยๆลงหรือเราโดดไปเลยดีปู
เดี๋ยวนะ โอ้โห
โคตรเยอะ
วู้
โคตรเยอะปูระวังร่วงนะเกิดใหม่ในต่างโลกเลยด้วย
หนึ่งหนึ่ง เพิ่งแช่งกู เออ
<laughs> เกิดใหม่ในต่างโลกเฮ้ยชมเยอะมากเลยถ้ามันกระตุกผมขออภัยนะคือตอนนี้มัน เยอะมาก FPS มันน่าจะตกอ่ะคุณผู้ชมคือแบบ มันสัก30-40 ตัวแล้วตอนนี้มันเยอะกว่าตอนกลางคืนอีกเป็นไปได้ยังไงวะบูแล้วเรามาสร้างบ้านแล้วมาสร้างใกล้ไอ้นี่ด้วยนะ เมืองร้างไอ้เหี้ย
เดี๋ยวท้าทายน้องท้าทาย
ไอ้แบบ ก็ ท้าทายอะมาสร้างใกล้เมืองร้างอะโอ้โห พวกผมแม่งโคตรสุดจัดเลยคุณผู้ชม
จะตามกูมาทำไม
มันตามไปปุ๊บเลยบู โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อมางี้ล่องี้อัดออกไปเลย
เอ
เรามานี่เรามานี่
ออ๋อแล้วก็วิ่งออกไปเลยใช่ปะเค
อยู่นี่อยู่นี่ เออมานี่มานี่มานี่นี่มานี่โอ้โห
มานี่มานี่ โอ้โห
โดดลงไปกูเป็นอาหารหมาเลย
มึงดูดิแล้วกี่สิบ50 ตัวโอ้ย โอ้มาเร็ว
มานี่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 
เร็ว Come on boy โอลิชี่โคตรเยอะเลยคุณผู้ชม เยอะมากพร้อมยังบูกว่าน่าจะโอเคแล้วนะ
หนึ่ง สอง ไป
ไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็วฮึบฮึบไม่ต้องสนไม่ต้องสนอะไรไม่ต้องสนอะไรไม่ต้องสนอะไรไม่ต้องสนไม่ต้องสนบู
วิ่ง อือ
บูบูเงียบมันเสียงเงียบไปแล้วแต่เราไม่ต้องสน
อืออือ วิ่ง
วิ่งลงไป
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
เสียงกูได้เสียงทางขวากูได้ทางขวากูได้เสียงทางขวา
เฮ้ยอะไรอะไรหลังกู วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเงียบแล้วบู
หัวใจจะวาย
ไม่มีแล้วบูไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เงียบแล้ววะ โอเค แผนนี้ได้ผล เฮ้ย
ไม่มีแล้วคุณผู้ชม
เฮ้ย
ไม่มีเลยตามมาแล้วโอเค โอ้ แม่งกูจะรั่ว โอ้
แรกหัวใจกูจะวายแล้ว
บอกเลยยังเดือดเพื่อนกูอยู่ไหนแล้วน่ะเอาไอ้เหี้ยชิบหายละ
อยู่หลุมเนี่ยหน้ามึงอะ
น่ะ
ไอเห็นแม่น้ำปะ
อ๋อเจอแล้ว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 
ที่ตรงมา เออ
เอ๊
อยากกินนะอยากกินวัวว่ะ
บอกเลยว่าเอาเรื่องเมื่อกี้
มีขวานปะสับมันได้หน่อย
มีแต่ขวานนะเนี่ยขวาน ไม้ อุ้ยทีเดียวตายเลยวะ
พอเออ
เยี่ยมแล้วกู
ขวานมัน damage เท่ากันอยู่แล้ว
เฮ้ยภูเขาคิดว่าไงวะบูไปตรงนู้นไหม
อาจจะปลอดภัยอาจจะ นะ
ใช่อาจ จะปลอดภัย ไว้ใจคุณ
อะไรแท่งโดโดนะ
ไหน ระวังนะบู
อะไรมันโดโดมันวะ ไปอ่ะ โอ้ยเสาอะไรอ่ะ เสาเปล่าๆปะ
ไหนมึงไปไหนแล้วเนี่ย
อู้
มึงอยู่ไหนนะบู
อยู่หน้าอยู่ตรงเสาอ่ะเสาใหญ่ๆอ่ะ สูงๆอ่ะ
นี่นะกูอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ไปไหนล่ะ
อ๋อกูมาขุดโค
เออ
ตรงภูเขาอ่ะเห็นปะ
นั่นหนู อยู่ตรงฝั่งเสา
ตรงภูเขาอ่ะ
ทำไป ชื่อ
ได้หนึ่งนะ ชึบโอเคมาเด็กมาแล้ว มาเด็กแล้วครับคุณผู้ชม
พอเห็นนะ
เดี๋ยว
มีหินมั้ย
มีอ่ะบัว เอาไปหาบเลย ได้โคมาเยอะด้วยเราได้ทำทอดอ่ะ
มันสูงปืดๆอะไรตรงนั้นวะ ตรงนั้นโคตรสูงเลยคืออะไรวะน่ะ
นั่นดิ กูว่าน่าจะเมืองร้างเหมือนเดิมแหละบูเราไปหาหมู่บ้านก่อนไหมบู เราออกซ้ายไหม
ภูเขาเออ บ้านอยู่ไหนฝั่งซ้ายได้
ออกทางซ้ายนี่แหละบูไปออกไปทางเสาใหญ่มึงอะ อันนี้คืออะไรอ่ะบูมันคือเหล็กปะเนี่ยอันนี้หรือไม่ใช่วะ ขุดแล้วมันเป็นบล็อกอะไร
คืออะไร
แป๊บนึงนะ มันไหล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 
โอ้
มันเป็นบล็อก มันบอก iron plank iron แต่ทำอะไรไม่ได้บะบูมันน่าไว้ตกแต่งมั้ง กูลองแบบเอามาย่อยเอามาย่อยไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เหรอ
แต่ด้านบนไม่รู้มันมีอะไรมีของหรือเปล่าวะมันขึ้นไปได้ปะเฮ้ยมันมีบันไดให้ขึ้นน้ำบูหรือ คืนนี้เราควรแอบบนนี้ก่อนวะบูพระอาทิตย์มันก็กำลังจะแบบชวืบแล้วอะ
คืนนี้คุณอยู่เนี่ยแหละมันก็ถูกแล้วนะ
ได้ โอเคอ่ะเข้าไป
อ่าวันนี้
มันเป็นน้ำวะ
เข้าไป
มันเป็นน้ำอะแป๊บนึงกูอุดน้ำก่อน
เข้ามาก่อน
กูอุดน้ำได้อยู่ปึ๊บ มันหายปะ เอ๊ะ มันน้ำมันไหลจากตรงไหนวะ
อันหนึ่ง
มืดจัดคุณผู้ชมด้านหน้าโอเคเห็นในบูอยู่ มืดมากคุณผู้ชม มืดสุด หลังขึ้นไปฮะเราหนึ่ง
แล้วก็ ลึกสูงด้วย
มืด
สุด
ด้านบนไม่มีพวง zombie อะไรเนาะ มันจะเกิดไหมมันมืดอย่างเงี้ย
ๆไม่มี
กูเสียวแม่งเกิดปะทำท็อตก่อนเดี๋ยว
ก็ต้องขึ้นไปด้านบน
เฮ้ยสว่าง กูไปถือคนละครึ่งกูไปอ่ะ เอาไป เดี๋ยวกูมาปักตรงนี้ก่อน โอเค กับปักตรง
ผมก็ส่งมาให้แล้ว
โอเคแป๊บนึงนะกูปักตรงนี้ด้วย อันนี้คือเราอยู่จุดสูงสุดแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มันมี redstone มันคืออะไรวะมันทำอะไรเนี่ย มันมี redstone มันก็น่าจะเป็นแบบเคนเฉยๆเนาะโอ้มองไม่เห็นด้านล่างเลยอะไม่ได้เปิดแบบ
จัด
กูไม่ได้เปิดไอ้นี่ไว้ให้มันระยะไกลอะเห็นแค่แบบใบไม้ เป็นใบไม้ลอยได้คุณผู้ชมผมเห็นแค่ใบไม้ลอยได้ปะ มาแล้วจัดล็อบบี้คุณผู้ชม ไอ้เคียนี่จุดสุกขนาดนี้มันยังได้ยิงกูอีกเหรอ ไอ้บูด้านบนไอ้บูด้านบนมันเกิดด้านบนไอ้บ้า
ฮะ เฮ้ย
อือ
เดี๋ยว
อืออือ
อุ้ย
เฮ้ยบูอยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มันเกิดด้านบน
เกิดได้ไง
มันน่าจะเกิดเพราะแบบ ไม่มีท็อตแน่เลยอ่ะปาก่อน เนี่ยมันเกิดตรงนี้เว้ยเนี่ยมันเกิดเสาเนี่ยมันเกิดตรงนี้เลยอ่ะเมื่อกี้น่าจะใช่เพราะมันมาเดินทางจากตรงฝั่งนี้ เอาเรื่องกระเบื้องแตกกูบอกแล้ว เสียวไส้กันละงานนี้ อ่ะน้อง ผมไม่มีอาหารแล้วนะคุณผู้ชมยกเว้นเนื้อเอ้ย โบเห็น เมียยังอยู่กูนี่หว่า เอ๊ะ อันนี้นะ โอเค วางไว้นี่ตรงนี้หนึ่ง
สอนเกิด
ฮึบแล้วก็วางไว้นี่หนึ่ง ฮึบ ฮึบฮึบ เอาผมจะเผาเนื้อก่อนเลยเนื้อ3อันนี้